คลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงการบันทึกบัญชีเงินลงทุนในตราจนครบกำหนดอีกวิธีหนึ่งก็คือ gross method นั่นเองนะคะสำหรับวิธี gross method นะคะ เราไปดูการบันทึกเงินลงทุนณวันที่ได้มา จากตัวอย่างนะคะ วันที่ หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทดวงดาวซื้อหุ้นกู้ สิบเปอร์เซ็นต์ราคาตามมูลค่า หนึ่งแสน บาท ของบริษัทพอใจจำกัดมหาชน จ่ายดอกเบี้ยปีละครั้งก็คือทุกวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หุ้นกู้มีอายุ สาม ปี โดยบริษัทมีความตั้งใจที่จะถือหุ้นกู้ไว้จนครบกำหนดนะคะ หุ้นกู้มีอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง แปดเปอร์เซ็นต์เนื่องจากกิจการตั้งใจถือไว้จนครบกำหนดตามสัญญานะคะ แล้วก็การจ่ายคืนของหุ้นกู้มีเพียงเงินต้นและดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นกิจการก็เลยต้องวัดเงินลงทุนด้วยราคาทุนตัดจำหน่ายนั่นเองนะคะ การรับรู้รายการเมื่อเริ่มแรกนะคะ เราจะบันทึกด้วยมูลค่าปัจจุบันของหุ้นกู้ค่ะ ซึ่งมูลค่าปัจจุบันของหุ้นกู้คำนวณได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง เราจะคำนวณจากเงินต้นนะคะ ก็คือมูลค่าที่ตราไว้ของหุ้นกู้และ สอง ค่ะคำนวณจากมูลค่าปัจจุบันของดอกเบี้ยที่เราจะได้รับในแต่ละงวด เรามาดูส่วนที่ หนึ่ง ก่อนนะคะ มูลค่าปัจจุบันของเงินต้นนะคะ เราก็จะไปเปิดตารางปัจจัยเพื่อเอามาคูณกับเงินต้น หนึ่งแสน ซึ่งตารางนี้เป็นตารางค่าปัจจัยของเงินเงินเงินต้นนะคะ โดยไปเปิดตารางที่ n เท่ากับ สาม n ตรงนี้ก็คืออายุของหุ้นกู้หรือจำนวนงวดนะคะที่รับดอกเบี้ย แล้วก็ i ที่ แปดเปอร์เซ็นต์คือ i ที่แท้จริงนะคะ ที่ n สาม i แปด เราได้ค่าปัจจัยมาคือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสามแปดสาม แล้วก็คูณกับ หนึ่งแสน ค่ะ เราก็จะได้มูลค่าปัจจุบัน เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสาม นะคะ ต่อมามูลค่าปัจจุบันของดอกเบี้ย เช่นกันค่ะ ไปเปิดตารางค่าปัจจัยเพื่อเอามาคูณกับดอกเบี้ยที่เราจะได้รับในแต่ละงวด งวดละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นระยะเวลา สาม งวดนะคะ โดยไปเปิดตารางค่าปัจจัยของเงินงวดที่ n เท่ากับ สาม จำนวนงวดนะคะ ที่เรารับดอกเบี้ย สาม งวด แล้วก็ i ที่ แปดเปอร์เซ็นต์นะคะ ได้ค่าปัจจัยมาคือ สองจุดห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ก็คูณกับ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็จะได้มูลค่าปัจจุบันของดอกเบี้ย สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะ รวมมูลค่าปัจจุบันของเงินต้นและดอกเบี้ยออกมา ก็จะได้ หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท คือมูลค่าปัจจุบันของหุ้นกู้นั่นเอง แล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับมูลค่าที่ตราไว้ของหุ้นกู้คือ หนึ่งแสน จะเห็นได้ว่ามูลค่าปัจจุบันสูงกว่ามูลค่าที่ตราไว้คือ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทค่ะ อ่า นั่นก็คือเกิดส่วนเกินมูลค่าหุ้นกู้นั่นเองนะคะ เราก็จะไปบันทึกบัญชีการซื้อหุ้นกู้โดยใช้วิธี gross method นั่นเองนะคะ ในวันที่ หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ หนึ่ง เราก็จะเดบิตสินทรัพย์ทางการเงินที่วัดด้วยราคาทุนตัดจำหน่าย ด้วยมูลค่าที่ตราไว้คือ หนึ่งแสน บาท และเดบิตส่วนเกินมูลค่าสินทรัพย์ทางการเงินที่วัดด้วยราคาทุนตัดจำหน่าย ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท เครดิตเงินสด หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็อธิบายรายการว่ารับรู้รายการเงินลงทุนในตราสารหนี้ค่ะ ต่อมาในระหว่างที่กิจการถือเงินลงทุน กิจการต้องบันทึกดอกเบี้ยรับด้วยวิธีอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง พร้อมทั้งตัดบัญชีส่วนเกินของเงินลงทุนด้วยนะคะ ซึ่งตารางแสดงการตัดบัญชีส่วนเกินมูลค่าเงินลงทุนแสดงได้ดังนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางตัดบัญชีส่วนเกิน ซึ่งประกอบไปด้วยช่องที่หนึ่งนะคะ เป็นช่องเงินสดรับ เงินสดที่เราได้รับจากดอกเบี้ยของหุ้นกู้นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน นั่นเอง ช่องที่สอง ช่องดอกเบี้ยรับ อันนี้จะเป็นดอกเบี้ยที่เราบันทึกรับรู้เป็นรายได้ในแต่ละงวดนะคะ ช่องที่สาม ส่วนเกินที่เราตัดจำหน่ายในแต่ละงวดก็คือผลต่าง ระหว่างดอกเบี้ยที่รับเป็นเงินสดกับดอกเบี้ยที่รับรู้เป็นรายได้นั่นเองนะคะ ช่องที่สี่ คือราคาตามบัญชี ในวันที่ หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ หนึ่ง วันที่เราซื้อหุ้นกู้มาจะเห็นได้ว่ามูลค่านะคะ ปัจจุบันของหุ้นกู้คือ หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท นั่นก็คือราคาตามบัญชีณวันซื้อนะคะ งวดที่หนึ่งที่เรารับดอกเบี้ยคือ หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ สอง ดอกเบี้ยที่รับเป็นเงินสดเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน นั่นเองนะคะ ช่องที่สอง ดอกเบี้ยรับที่รับรู้เป็นรายได้ เราจะคำนวณจากมูลค่า หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คูณด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณด้วยดอกเบี้ยที่แท้จริงก็จะได้ แปดพันสี่ร้อยสิบสองจุดสามสอง ช่องที่สาม ส่วนเกินที่เราตัดจำหน่ายก็คือผลต่างระหว่างดอกเบี้ยเรา ดอกเบี้ยที่รับเป็นเงินสดค่ะ และดอกเบี้ยที่รับรู้เป็นรายได้ ผลต่างของช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองนั่นเองนะคะ ได้ผลต่าง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหกแปด นั่นคือส่วนเกินของงวดที่หนึ่งนะคะ ส่วนเกินมีทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัดจำหน่ายไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหกแปด คงเหลือ สามพันห้าร้อยหกสิบหกจุดสามสอง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาตามบัญชีนะ วันที่หนึ่งตุลา เอ็กซ์ สอง ก็คือเอา หนึ่งแสน บวกส่วนเกินที่เหลือก็จะได้ หนึ่งแสนสามพันห้าร้อยหกสิบหกจุดสามสอง นั่นเองนะคะ ต่อมางวดที่สอง หนึ่งตุลา เอ็กซ์ สาม ค่ะ ดอกเบี้ยที่รับเป็นเงินสดก็ หนึ่งหมื่น บาท เช่นกันนะคะ ดอกเบี้ยรับที่บันทึกเป็นรายได้นะคะ คำนวณจากยอด หนึ่งแสนสามพันห้าร้อยหกสิบหกจุดสามสอง ก็คือราคาตามบัญชีนะคะ ณ วันที่ หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ สอง คูณด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้ แปดพัน สองร้อยแปดสิบห้าจุดสามหนึ่ง ผลต่างระหว่าง ดอกเบี้ยที่เป็นเงินสดค่ะ กับดอกเบี้ยที่เรารับรู้เป็นรายได้ ต่างกันอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่จุดหกเก้า ก็คือส่วนเกินของงวดที่สองที่เราตัดจำหน่ายนะคะ ส่วนเกินที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ ก็จะเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกสาม ก็นำไปบวกกับราคาตามมูลค่าค่ะ ของหุ้นกู้คือ หนึ่งแสน ก็จะได้เป็นราคาตามบัญชีนะวันที่ หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ สาม หนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกสาม ค่ะ ต่อไปงวดที่สาม คืองวดสุดท้าย หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ สี่ นะคะ เงินสดที่เราได้รับจากหุ้นกู้นะคะ ดอกเบี้ยก็งวดละ หนึ่งหมื่น บาท ต่อมาดอกเบี้ยรับที่เราบันทึกเป็นรายได้ ก็คำนวณจากตรงนี้ค่ะ เรามาดูส่วนเกินที่เหลือนะคะ ส่วนเกินที่คงเหลืออยู่คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกสาม ซึ่งยอดนี้ต้องตัดจำหน่ายให้หมดไป เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เอา หนึ่งหมื่น ลบด้วยส่วนเกินที่เหลือ ก็จะได้ดอกเบี้ยของงวดที่สาม ที่รับรู้เป็นรายได้นะคะ อันนี้คือวิธีคิดลัดนะคะ เสร็จแล้วพอเราตัดจำหน่ายส่วนเกินหมดไป ราคาตามบัญชีของงวดสุดท้ายค่ะ หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ สี่ จะเท่ากับราคาตามมูลค่าพอดีคือ หนึ่งแสน บาทนั่นเอง ต่อมาค่ะ ของปี เอ็กซ์ หนึ่ง จะเห็นได้ว่าเราบันทึกการซื้อหุ้นกู้ไปแล้วนะคะ พอวันสิ้นรอบระยะเวลาบัญชียังไม่ถึงวันที่เรารับดอกเบี้ย เราจะรับดอกเบี้ยงวดที่หนึ่งคือ หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วันสิ้นงวดต้องปรับปรุงดอกเบี้ยค้างรับ แล้วก็ตัดจำหน่ายส่วนเกินสำหรับระยะเวลา สาม เดือน คือตั้งแต่ หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ หนึ่ง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวา เอ็กซ์ หนึ่ง นั่นเองนะคะ เราก็จะเดบิตดอกเบี้ยค้างรับสำหรับ สาม เดือนก็คือ สองพันห้าร้อย นะคะ เอา หนึ่งหมื่น บาทคูณ สามหาร สิบสอง แล้วก็ส่วนเกินค่ะ สาม เดือนค่ะ เครดิตส่วนเกินมูลค่าสินทรัพย์ทางการเงินที่วัดด้วยราคาทุนตัดจำหน่ายค่ะ อ่า สาม เดือนก็เอาตัวเลขในตารางของงวดที่หนึ่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหกแปด อันนี้สำหรับ สิบสอง เดือน ก็คูณด้วย สามหาร สิบสอง นะคะ ได้ สามร้อยเก้าสิบหกจุดเก้าสอง นั่นเองนะคะ แล้วก็เครดิตดอกเบี้ยรับสำหรับ สาม เดือนนะคะ เราจะใช้ตัวเลขในตาราง แปดพันสี่ร้อยสิบสองจุดสามสอง ยอดนี้สำหรับ สิบสอง เดือน ก็คูณด้วย สามหาร สิบสอง นะคะ ได้ยอด สาม เดือนอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามจุดศูนย์แปด พิมพ์ สอง เกินมา หนึ่ง ตัว ต้องขออภัยด้วยนะคะ สองพันหนึ่งร้อยสามจุดศูนย์แปด ค่ะ แล้วก็อธิบายรายการว่าปรับปรุงดอกเบี้ยค้างรับ และตัดจำหน่ายส่วนเกินมูลค่าเงินลงทุนค่ะ ต่อมาครบกำหนดรับดอกเบี้ยของงวดที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ สอง ก็บันทึกรับดอกเบี้ย เดบิตเงินสด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็เครดิตดอกเบี้ยค้างออกไปด้วยยอดที่เราเคยบันทึกไว้ณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาตรงนี้ค่ะ เดบิตดอกเบี้ยค้างก็ล้างออกซะด้วยยอด สองพันห้าร้อย ค่ะ แล้วก็เครดิตดอกเบี้ยรับที่เหลือสำหรับ เก้า เดือนนะคะ เราก็เอา แปดพันสี่ร้อยสิบสองจุดสามสอง ลบด้วยที่เรารับรู้ไปแล้วนะคะ สาม เดือน สองพันหนึ่งร้อยสามจุดศูนย์แปด ใช่ไหมคะ อ่า ก็จะได้ดอกเบี้ยรับสำหรับ เก้า เดือน หกพันสามร้อยเก้าจุดสองสี่ นะคะ สำหรับส่วนเกินที่เหลือนะคะ ที่เราจะตัดจำหน่ายอีก เก้า เดือนค่ะ เราก็เอาส่วนเกินสำหรับ สิบสอง เดือน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหกแปด ลบด้วยส่วนเกิน สาม เดือนที่เราตัดจำหน่ายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเหลืออีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งหก ค่ะ เราก็บันทึกได้เลยนะคะ แล้วก็อธิบายรายการว่าบันทึกรับดอกเบี้ยและตัดจำหน่ายส่วนเกินนะคะสำหรับ หนึ่ง มกราจนถึง หนึ่ง ตุลาสำหรับงวดที่ สอง งวดที่ สาม ก็บันทึกเช่นกันนะคะ พอถึงสิ้นงวดก็ปรับปรุงดอกเบี้ยค้างสำหรับ สาม เดือน แล้วก็รับรู้ดอกเบี้ยตัดจำหน่ายส่วนเกิน สาม เดือนนะคะ จนกระทั่งถึงงวดสุดท้ายนะคะ คืองวดที่ สาม นอกเหนือจากเราจะบันทึกรับดอกเบี้ยไปแล้วนะคะ ในวันที่ หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ สี่ เราต้องบันทึกการไถ่ถอนหุ้นกู้ด้วยนะคะ บันทึกการรับเงินจากการไถ่ถอนหุ้นกู้เมื่อครบกำหนด โดย หนึ่ง ตุลา เอ็กซ์ สี่ เราจะเดบิตเงินสดเท่ากับ หนึ่งแสน บาทนะคะ แล้วก็เครดิตสินทรัพย์ทางการเงินที่วัดด้วยราคาทุนตัดจำหน่ายนะคะ อ่า ด้วยยอด หนึ่งแสน บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นอันสิ้นสุดนะคะของตัวอย่างนี้นั่นเองนะคะ